ยำไก่แซ่บ สั่งได้ไหมถ้าพี่สั่งพี่ต้องสั่งยังไงต้องบอกต้องสั่ง ไม่บอก เออมาเรียนทุกวันไหมคะ
อันนี้อันนี้ออกแนวส่วนตัวนะ <laughs> อ๋อโอเค
เราถามเขาด้วยความเป็นห่วง มีค่าเทอมหรือยังคะ เอ้ย
เออจะจ่ายให้แหละ
ช่วงนี้พี่ก็ลำบาก
เออ
พี่ก็ว้าวุ่นเลยทีนี้แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวขอเดี๋ยวพี่ขอเบิกงบจากรายการก่อนนะคะค่าเทอมแพงไหมคะที่นี่ เท่าไหร่ครับ เดี๋ยวยี่สิบไป โอ้โห สำหรับพี่มันไม่เท่าไหร่
เออ
แต่เรียนมานะแต่ข้าวให้อร่อยนะคะ
เออ
แซวน้องแซวน้องสั่งอันนี้เลยไหมเนี่ยเราสั่งอันนี้เลยเนาะเชียร์บอลปกติเชียร์บอลที่ไหนคะ ดูที่บ้านครับ โอ้ยพี่ไปดูด้วยดีทีวีสี่อ่ะ
เอา
ไหนๆเราก็เชียร์ทีมเดียวกันแล้วอ่ะพี่ขอไปดูด้วยได้ไหมข้าวเหอะ
เดี๋ยวนะ แขกรับเชิญหายแล้วตอนเนี้ย เออสั่งข้าวไหม
เนี่ยพี่เชิญค่ะ เชิญสั่งข้าวค่ะพี่สั่งอะไรเดี๋ยวหนูสั่งให้เดี๋ยวหนูสั่งให้สั่งอะไรอ่ะพี่ไอเอา
น่าจะอิ่ม เออ
ข้าวมันไก่พี่คะขอข้าวมันไก่สองที่ค่ะเอาไก่อะไรครับมีไก่ต้มไก่ต้ม ไก่ต้มค่ะข้าวมันไก่ต้ม น่ารักกระเทอมเท้าซื้อที่ไหน ไม่เราเป็นคนแฟชั่นเหมือนกันไงเรารู้สึกเป็นคนหนูเป็นคนแบบเป็นสายแฟร์ไงสายแฟร์เราแบบเราเห็นสวยเราก็อยากไปซื้ออะไรอย่างนี้
เนาะ
นาฬิกาที่ไหนคะนาฬิกา พ่อให้ครับ โอเค แต่พี่ซื้ออันนี้มากุชชี่มาพี่ไม่ค่อยได้ใส่เลยนะช่วงหลังเลย
เออ
เดี๋ยวผมไปเอามาให้ไม่ไม่ใส่ใช่ไหมไม่ใส่อะ
หลุยเลยพี่ซื้อมารองเท้ารองเท้าลูกก็ไม่ค่อยได้ใส่ใส่เบอร์อะไรคะ โอ้ยเบอร์เดียวกับพี่เลย
โอ้ยหนูหนูใส่หนูน่าจะใส่ได้หนูใส่ได้ไหมได้ไหม
ไม่ได้ค่ะเบอร์รองเท้าเบอร์รองเท้าใหญ่
เออ
แล้วถ้าน้องใส่
เธอใส่เบอร์สี่สิบแปด
อะไรถ้าน้องอ่ะ
ได้เบอร์เดียวกันนะเดี๋ยวเขาใส่ไม่ได้เดี๋ยวพี่ไปเปลี่ยนให้
อ๋อโอเค อ่าเนาะ
มาเดี๋ยวเรารอ